สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องของทีมงานบุญพารวยทุกทุกช่องเนาะค่ะ เมื่อนี้เจ้อุ๊พาเฮ็งเนาะได้สิได้นำแนวทางของ ลับหลังกองเนาะค่ะ มาให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะค่ะได้แนมกัน หลังจากที่ หลายงวดแล้วนี่เนาะ เจ็ดแปดงวดเก้างวดสิบงวดอะไรที่ถือมานี่เนาะแต่ว่างวดนี้จะสิเป็นไหนเนาะ
แต่ว่า หกกะเอาเอาลงช่อง
ลง
สามงวดบ่
แมนค่ะ แมน
ก็บ่ผิดหวังเด้ล่ะสามงวดก็ได้
กะ กะเข้าตรงมาอยู่มีอยู่สองงวดเนาะที่ออกกลับงวดหนึ่งหนึ่งสองเนาะให้สองหนึ่งเนาะ
งวด งวดเดียว แม่น
เออนั่นแหละ
ออกกลับหนึ่งสอง
ค่ะ ค่ะ งวดต้องหันกะ
ค่ะ
พอได้นี่จักหน้อยอยู่
แต่เพิ่นบ่ได้เน้นจับคู่ปานใดดอกแม่นบ่
แม่นค่ะเลขวิ่ง ส่วนใหญ่เลขวิ่งสิบ่พลาดแต่ว่าจับคู่กับบ่พลาดคือกัน
ค่ะ
คันสิว่าพลาดก็คือมันออกกลับเท่านั้นนะคะ
ออกตัวกลับเท่านั้นคือ
แม่นค่ะ
คือถือว่าพลาดเนาะ
แม่นค่ะ
ตั้งแต่เริ่มออกช่องนี่ตั้งแต่งวดวันที่ วันที่หยังหึ
จักจื้อบ่ได้แล้วสี่ห้างวดมาสามงวดแม่นแม่น
งวดงวดออกเก้าหนึ่งบ่งวด งวดแรก เพิ่นก็ให้วิ่ง เก้า วิ่งเก้าตัวเดียว
ให้วิ่งเก้าออกเก้าหนึ่งเพิ่นก็จำให้อยู่เก้าหนึ่งก็ได้
เก้าหนึ่งออกตรงๆคือว่านั่นล่ะมาใหม่เนาะ
แม่น
คนก็บ่ค่อย
คน
บ่ค่อยเห็นบ่ค่อยเบิ่งปานใดนะเพราะว่าเพิ่นมาเป็นงวดแรก บัดนี้มางวดที่สองบัดนี้ เพิ่นให้วิ่ง วิ่งสอง
งวดที่สองให้วิ่งสอง
จับคู่ให้อีก
สองหนึ่ง
ให้สองหนึ่ง
ค่ะตัวเพิ่นเน้นมันบ่มันบ่ออกนะมันไปออกแต่ตัวข้างๆตัวเน้นนะ
บ่เน้นบ่ออกตัวเน้นก็บ่เป็นหยังแต่ว่ามันก็เป็นเลข
เลขห้าคู่หกคู่คือเก่า
น้อยตัว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็งวดต้องหันก็ ให้มาศูนย์ตัวเดียวคือกันนะ อันนี้
ว่าหันไปให้ศูนย์ตัวเดียว
แม่น แต่ว่างวดนี้เพิ่นวาจั่งซี้ให้เอาไปวิ่งเด้อว่าซั่นจับคู่ให้ก็ จับอยู่แต่ว่าใกล้ๆมื้อเลขสิออกเพิ่นว่าสิเน้นให้ใหม่ว่าซั่นคือมื้อนี้เพิ่นบ่ว่าเน้นว่าซั่นเพิ่นว่า
เพิ่นให้มาเบิ่งซื่อๆบ่นี่
ก็บ่เน้นแหมให้เบิ่งเบิ่งซื่อๆให้ตัววิ่งให้ทั้งตัวจับคู่แหละแต่ว่าหัน
โอ้ ให้เบิ่งตัววิ่ง
ใกล้ๆมื้อพุ่นล่ะค่อยสิเน้นให้ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าปกติเพิ่นสิเน้นมาพร้อมเด้เพิ่นให้รอบเดียวจบเลยเด้
อืม
บาดที่นี่งวดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวใกล้ๆมื้อพุ่นล่ะเพิ่นสิ เน้นให้อีกเทื่อนึงว่าซั่นเพิ่นว่าเน้นบัดใดมันบ่ออกตัวเน้นนะเพิ่นว่า ว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่า จังซั่นนะ
แต่ว่างวดบ่หันเพิ่นให้มาฮอดชุดสามตัวแม่นบ่
ค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี ก็โทรมาหลายอยู่ดิโทรมาหาเจอูนะ ว่าโอ้ยเจมันดีว่าซั่น หอก็มาตามสองงวดว่าซั่นงวดนั่นก็ออกตัวกลับว่าซั่นเพิ่นว่า โทรมาเมื่อวานนี่แหละเพิ่นมาถามว่ามาแล้วไปนะ
เพิ่นก็สิบ่โชคบ่หมานอยู่บ่
ได้อยู่ผู้ลางคนก็ได้ค่าน้ำค่าไฟว่าซั่นว่าแต่ว่าคือว่าน่ะมันได้ครึ่งหนึงว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาคือ
กับเรื่องได้ค่าโรงพยาบาลแม่เพิ่นว่าผู้ลางคนก็ได้
โอ
เพิ่นก็เลยโทรมาถามมื้อใดสิลงหาสามเที่ยสี่เที่ยก็บ่เห็นว่าซั่นเพิ่นโทรมา
้ ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นอั่นมาขอบคุณฮอดเจ้โอะติ <laughs>
เออนั่นตัว วางซั่นล่ะ ว่าไอ้โอ้ย ขออั่น อาศัยบารมีเด้อเด้อโอ้ยอาศัยบารมีจังไดหนูบ่แม่นพระซั่นดอก
เออ เดี๋ยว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 
ฮะ
เอ่อ มีไอ้ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาว่า อ่าเพิ่นอยากโอนเงินให้ ให้ค่า น้ำมูกน้ำมันค่าอีหยังว่าซั่นความหมายน่ะว่าสิโอนให้เจ้อูแต่ว่า
บอกค่ะ ค่ะ
สิโอนให้เพิ่นจักสองร้อยนี่ล่ะว่าซั่นแต่ว่า แต่ว่าเพิ่นขอเบอร์โทรผมบอกว่าขอโอนผ่านบัญชีผมเนี่ยผมเลยบอกว่าโทรหาเพิ่นโลดโอนให้เพิ่นโลดซั่นดอก
โอ้บอกค่ะ
โอ้
เออ
ก็บอกเพิ่น
ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ
บอกบอกไอ้บอกเบอร์โทรเพิ่นไว้
เออบอกเบอร์โทรเพิ่นเข้าไปในนี้ท่านตัวซั่น
เออ อาจารย์เพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้เพิ่นก็สิจำได้อ๋อที่ว่าน่ะ
บอก
อืม
บอกเบอร์โทรก็ได้บ่
บอกซื่อๆ
เบอร์เบอร์โทรก็ ขึ้นใต้คลิปไว้ก็ได้
โอ้เบอร์โทรเข้าไปในคลิปใต้คลิปคือเราเคยเฮ็ดน่ะเนาะ
อืม
เอาโทรได้อยู่บ่เบอร์โทร
เอ้าเบอร์โทรมันสิเป็นหยังเรา
ได้
โอ้บ่
ก็ยัง
เบอร์โทรโชว์ได้อยู่ว่าแต่จะโชว์หมายเลขบัญชี
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ บัดนี้งวดนี้เนาะงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งสี่เนาะค่ะ จับคู่ก็ มีอยู่ สี่ห้าคู่ค่ะห้าคู่ แต่ว่า อีกคู่หนึ่งแม่นผู้ขามักดอกผู้ขาก็ได้เติมไปก็มีติดสี่คือกันแหม คิดว่าเนี่ยคิดว่าเจ้าของมักเจ้าของฝันนะก็ได้ถามมาลงให้เพิ่นหรือสิบ่ลง
เพิ่มเข้ามา
ฮะ
เพิ่มเข้ามาแม่นบ่
แม่นแม่นเพิ่มตัวหางเดียว
อืมตามตามปกติแล้วนี่เพิ่นให้มาแค่จักหางสี่บ่
หาตัว
ห้าหาง
บางเที่ยก็หาบางเที่ยก็หกแล้วแต่อันนี้ก็หา
บัดนี้ก็ได้สอบส่วนตัวซั่นบ่หั่น
ค่ะอันตัวหนึงเนี่ยว่าเจ้าของฝันก็เลย สิมาลงให้เพิ่นหรือสิบ่ลงดีซั่นเด้ ว่า อันจับคู่นี่ตัวแรกก็สี่ศูนย์แหมค่ะ เขียนในเด้อ สี่ศูนย์แล้วก็สี่สองค่ะ
เตรียมสมุดปากกาเลยค่ะจดไปด้วย
ค่ะค่ะสี่สองแล้วก็สี่หกค่ะ โอ้ยหาตาก่อนตาบ่ค่อยดีมันบ่เห็นหู แล้วก็สี่เก้าค่ะ
แต่ว่ายังบ่เน้นเนาะ
ค่ะ สี่สามค่ะ แต่ว่าเลขฝันนี่สิเอาแปะไปนำเพิ่นได้บ่สันนี้
ก็เอาแปะไปก็ได้ตัวตัวเดียวนึงเนาะ
อืม
แต่หลายกว่านี้เพิ่นก็ยังลงอยู่เนาะอันนี้มันแค่สี่
อืม
ห้าตัว
ค่ะ ส่วนสี่แปดนี่เป็นเลข เจ้อุฝันนะคือมากหังบ่ได้ฝันเป็นโตดอก
ชอบค่ะเลขชอบ
แต่ว่าเฮามาแปลความฝันแล้วเฮาตัวนี้ไหมเฮามาแมนว่าสี่แปดว่าซั่นคือมักซื่อๆดอกจักสิออกบ่ออกดอกเนาะ
เป็นตัวนี้ เอาจั่งซี้สร้างวันนี้เนาะเพิ่นให้แนมเบิ่งเลขวิ่งค่ะ
อืม
เพิ่นเน้นไปทางวิ่งจับคู่เพิ่นจักสิถูกบ่ถูกอันนี้
ค่ะ
กะบ่รับประกันปานใดเนาะ
ค่ะ
เอาไปทางวิ่งรูดซะเนาะผู้ใดมักวิ่งรูดก็ไปได้
วิ่งสี่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากนี่สิคันบ่มาหน่วยกับสิบเท่านั้นสิบ่ไป ส่วนใหญ่มันสิบ่ไปร้อยนะคือหลักสิบกับหลักหน่วยดิ
หน่วยกับสิบเป็นได้เท่านั้น
ค่ะ ค่ะ วิ่งสี่ค่ะ
ค่ะ สี่
แต่ว่าตามปกติเพิ่นจับคู่ให้ก็บ่ผิดจักเที่ยเด้
โซ่เลยบ่
อืม
โซ่
เวลาได้แล้วบ่
โซ่โลด
ค่ะ
โซ่ให้เพิ่นเบิ่งโลด
ค่ะเขียนแล้วเหรอบ่
เขียนแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเที่ยเพิ่นอยากแคปหน้าจอ
ค่ะ
งวดงวดนี้มีมีเลขจักหางงวด
ห้าหางไหมค่ะ
อ่าหางง่ายๆเลยเนาะ
ค่ะห้าหาง แต่ว่าอีกหางหนึ่งเป็นเลขเจ้าของมักนะ
เพิ่มมักส่วนตัว
ค่ะ เห็นชื่อช่องบ่ค่ะ
เห็นค่ะค่ะมักชอบตัวใดก็จัดเอาเฮาสิบ่เอาเบิดก็ได้เด้อค่ะเลือกเอาก็ได้คันว่ามันหลายตัวเนาะ
ท่านเจ้าของมีตัวใดมาเด็ดๆก็มาจับใส่ก็ได้ท่านเจ้าของมักตัวใดก็ได้
เพราะว่าตั้งแต่ออกช่องมานี่บ่ทันได้หลุดจักงวดค่ะ
ค่ะ
แต่บ่ทันได้ออกก็บ่หลุดคือเก่า
ค่ะ ค่ะ
ออกมาเรื่อยๆนะตามแนมเบิ่งเนาะตามเฮาเฮาเบิ่งมานี่บ่ผิดจักงวดจั่งใดเอามาลงช่องแบ่งปันให้ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
บางหันก็แตกเต็มๆเลยค่ะฮอดบ่ได้กลับเพิ่นให้วิ่งศูนย์จับคู่เพิ่นก็จับให้ตรงๆค่ะก็เป็นที่น่าติดตามน่าแนมอยู่เนาะของเลขเลขลับหลังกองบ่นี่เพิ่นว่าเลขเลขหลังกองเนาะ
ค่ะ ค่ะ เลขหลังกองสายเจอุค่ะค่ะพุ่นละใกล้ๆมือออกพุ่นละหาเพิ่นมาย้ำให้ตัวใดนะ
เพิ่นบ่ทันฟันบ่ทันได้เน้นเนาะตัวนี้
เพิ่น นั่นล่ะเพราะว่าสุเที่ยวเพิ่นให้มารอบเดียวเพิ่นว่าฟันลำเพิ่นมันเน้นพลาดนะมันบ่มันบ่ได้ออกตัวเน้นแต่ว่าออกอยู่ได้นี่แหละหังบ่มันบ่ถือตัวเน้นนะบ่จังนะเพิ่นก็เลยว่าเอาใกล้ๆก่อนเด้อว่าซั่นจังค่อยอ่าสิได้มาเบิ่งอีกเทื่อนึงเพิ่นว่าน่ะให้จ๊ะๆก่อนนี้ก่อนว่าซั่น มันจะต้นงวดโพดเนาะ
ค่ะ
ปัญหามีการเปลี่ยนแปลงเลขออก วิสัยคือมือออกอยู่ในกองสลากหรือออกทาง
บ่บ่ได้แจ้งมาดิ
บ่ได้สัญจรบอก
บ่บ่บ่น่าสิสัญจรดอกงวดนี้คันสัญจรเพิ่นสิบอกมาโลดดอก
ค่ะ ค่ะ
ออกตามปกติก็บ่น่าสิพลาดดอก แต่เก่าหวาเป็นตามเราเคยเห็นมาเนาะ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เห็นแล้วไปเนาะค่ะ เอาเอาลงอะไรเนี่ย
คันเพิ่นแคปหน้าจอแล้วก็สิได้เอาลงตัวแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
สาม
เอา
เนาะ
ลงได้
เอากะ เอาไปแนมเบิงเลยค่ะ เอาพิจารณาเบิง คัน ถือหรือบ่ถือจังไหนกะ อย่าว่ากันเด้อค่ะ
แนวทางค่ะ
ค่ะ เอาสำหรับมื้อนี้กะ เจ้อุ๊พาเฮ็งขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน มีความสุข ร่างกายแข็งแรง เนาะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
ว่า
ไม่เจ็บไม่จนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเรียกว่าให้จืดบ่